คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับสสบัญชีรายชื่อนะครับที่ให้สัมภาษณ์เรื่องการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับโดยสรุปเนี่ยคุณอนุสรณ์บอกว่าตอนนี้เพื่อไทยยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับหรือกดดันใดๆผมคิดว่าการประกาศของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือการประกาศของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดแล้วว่าถ้ามีสองลุงหัวหน้าพรรคพร้อมจะลาออกคุณผู้ชมต้องแยกนะครับ
คุณผู้ชมต้องแยก
มันเป็นเหมือนแบบรายละเอียดความเคลียร์ความชัดเจนเหมือนคล้ายๆเหมือนเหมือนทางกฎหมายอ่ะและโอกาสที่จะมีสองลุงเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะลุงหนึ่งเนี่ยก็คือประยุทธ์ซึ่งวางมือแล้วส่วนอีกลุงเนี่ยก็คือประวิตรก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือสร้างอำนาจในการต่อรองคงเป็นไปไม่ได้และเพื่อไทยเนี่ยคงไม่จับมือกับสองลุงแน่
ผมถามคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก่อนเลยนะ
ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าประวิตรเนี่ยไม่มีอำนาจจะสร้างอำนาจต่อรองคุณชัยวุฒิก็พูดว่าประวิตรเนี่ยพร้อมจะเป็นนายก
เออ
เขาพูดถูกปะ
เออเออเออ
พรรคเขาก็พูดเองว่าประวิตรพร้อมจะเป็นนายกในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องสร้างอำนาจต่อรองนี่มันพูดแบบเอาเร็วเอาฉาบฉวยมากเลยนะ
อืม
อยู่ดีๆแล้วแบบเฮ้ยจอนมึงต้องรู้ดิประวิตรเนี่ยไม่มีอำนาจในการจะมาต่อรองหรอก
อืม อื
แล้วมึงนั่งฟังเรื่องแบบว่าเออจริงของมึงเนี่ย
ม
ประวิตรไม่มีอำนาจจะมาต่อรองเนี่ยมีได้แค่ข้อเดียวท้วนคือสามหนึ่งสองจับมือกันแน่นๆ
เออ เออ
อันนั้นประวิตรต่อรองไม่ได้แน่
เออ
ถ้าประวิตรไม่มีอำนาจต่อรองอ่ะอันนี้จากใจเลยนะเอ็ม
ครับ
โอ ยู กูฉีกทำไม
<laughs>